สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับวันนี้กำลังกินข้าวผัดนะครับ ข้าวผัดแบบคั่วของเวียดนามเหนือนะครับเขาจะเป็นข้าวแบบผัดแห้งๆนะนะครับ วันนี้ มาจะแนะนำวิธีสั่งไข่ดาวนะครับอยากกินไข่ดาวผมกินเนื้อมาหมดแล้ว นะฮะเขาให้เนื้อมันน้อย ก็ มีวิธีสั่งไข่ดาวก็คือจึงอบลานะครับจึงอบลา จึงเนี่ยแปลว่าไข่นะฮะก็ สั่ง บอกว่าจึงก็ไข่นะครับไข่อบลาก็คือไข่ ทอดนะครับไข่แบบไข่ดาวนะครับมันเป็นวิธีสั่งไข่ดาวอ่าอเมยอเมย อ่าให้กว่าจึงอบลา
Ốp, ok.
ให้กว่าให้หมดให้บาก็หนึ่งสองสามนะครับให้ก็คือสอง กว่านี่ก็คือลูกนะฮะ ให้กว่าจึงอบลาหรือบอกเขาจึงอบลาก็ได้ แล้วก็ชูนิ้วหนึ่งหรือสองนะฮะเขาก็จะทอดไข่ดาวให้ นี่ครับ ก็ต้องบอกว่าจึงอบลา นี่ครับเขาก็จะทอดไข่ดาวให้นะครับนี่เป็นวิธีสั่งไข่ดาวในเวียดนามนะครับ บางทีเรื่องเบสิกอย่างนี้อยากกินขึ้นมา สั่งแล้วคุยกันไม่รู้เรื่องนะฮะ นี่ครับจึงอบลาได้เป็นไข่ดาวสมใจนะครับ ไม่มาเป็นไข่เจียวนะฮะ ทวนอีกครั้งนะครับจึงนะจึงแปลว่าไข่ แล้วก็อบลาแปลว่า ไข่ดาวนะครับอบลาทำไข่ดาวจึงอบลา นี่ครับ ก็อยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในสปานะครับ ส่วนไอ้วิธีทอดแบบ สุกไม่สุกอะไรนั้นอย่าเพิ่งไปนั่นนะครับเอาให้เขาทอดมาได้อย่างนี้นะครับถือเป็นความสำเร็จแล้วครับผมจะไม่แนะนำเพิ่มเติม ไม่งั้นจะยุ่งยากซับซ้อนเกินไปใช้ยากครับถ้ายากนี่ก็ใช้ไม่ง่ายนะครับเอาใช้ท่าง่ายๆดีกว่าครับ หมอกก็ลงบรรยากาศดีมากครับ ผมก็ได้ไข่ดาวมากินกับข้าวผัดเรียบร้อยนะฮะ อ่า ก่อนเนื้อหม่ำครับ
Nước mắm hay là ma gì?
อ่าอ่าอะไร อ่าผมถามว่ามีน้ำปลาไหมไม่มีนะครับก็จะมีแต่ซีอิ๊วนะฮะ อืมมีซีอิ๊วนะฮะ ก็เป็นซอสถั่วเหลือง นี่ครับไข่ดาวได้มาแล้วสมใจนะครับ ก็วิธีสั่งไข่ดาวเวียดนามครับจึงอบลานะครับ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับผมก็พยายามคอนเทนต์ที่ ทำคอนเทนต์ที่คนอื่นเขาไม่ทำกันนะฮะนะฮะ หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับใครที่จะเดินทางไปเวียดนามครับ พบกันใหม่ครับอย่าลืมสมัครสมาชิกนะครับ สมัครสมาชิกนะครับ feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ